สำบายดีพี่น้องเขาเจ้าสิไปหยังเนี่ยเอาหยังน้ำก้นจังหวัดนึงก่อนมาเบิ่งหมอลำสินี่แหละครับพระเอกเด้นี่มักหลายพระเอกนี่
แม่ โอ้เจ้า FC
แม่น นี่แหละพระเอกเลยล่ะนะครับนี่พอมักหลายวันเถอะ เออ มักหลายพระเอกเนี่ย
เตี้ย
แม่นนี่แหละนี่แหละ
เจ้าเป็นตลกสติเออแม่
นี่แหละพระเอกเด้นี่ เพิ่นว่ามาเบิ่งหมอลำ
นี่เด้ศาสตร์แม่
เราพอแต่ว่าซ้ำนั่น
นี่ นี่ศาสตร์นี่ศาสตร์นี่ศาสตร์เสือมาปู
ซ้ำ ที่
คันเพิ่นเอารถ
ปูกันหนาเวทีอยู่ทางพุ่นแม่แม่
นั่นไล่เพิ่นเอารถ
ย่างมาหยังทางนี้ปะเนี่ยเอา
ให้เพิ่นเอารถออกซะก่อน
ไปปูพุ่นเลย
สิมาจีบ
รถบ้ามาล้ำจะได้มาหลังห้านนี่เนาะ
เอาแม่หยังคือมีแต่ผู้สาวแต่ปะเดี๋ยวทางนี้ ฮะ ไปหยังคะสาวๆไปหยังคะ
สาวสิมาสมัครเป็นหางเคียงแม่ค่ะ
มี
รุ่นนี้นี่แหละค่ะหางเคียง
มันเสียบ่ได้เอารถอ่ะ1669แล่นน้ำก้นเดี๋ยวประเทศนี้เอา
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะแข็งแรงดี
แข็งแรงกันปะ
ผ่านมา
ที่
แม่จ้า
โอ้
สาวเพิ่นเอารถถอยออกก็ยังสิปู
เป็นสาวรุ่นสอง
บ่ถอยก็ได้ดอกปูรถ
บ่เอารถสิ
ทางเมียงเลือกก็ยังหมุนเข้าไปใต้ท้องรถพุ่นตัว
รถสิยำสาดเพิ่นมันสิบ่เลี้ยว
เอาหลีกทางก่อนเอาหลีกแม่อีมัดแม่มาทางพี่ซะก่อนอีแม่ รถอีหยังรถท่านสอสอติ
จัก
คือมีบักกะโหล
เอาอย่างมา
<laughs> ครับโอ้เต็มเลยบัดที่นี่ เอ้เอาไปทางหน้าไปทางหน้า เอาบ่อยู่เบิ่งน้ำติ โอ้ครับผมขอให้โชคดีแต่ว่าคำหมอดใกล้สิฮอดแล้วดิ
คนละผืนนะ
ครับผมเนี่ยคำมอดโทรมาแล้ว
เพราะว่ามีของน้ำอยู่ตัวอยู่ช้าน่ะอยู่ปกน้ำ
จักแล้วกูบ่เห็นกูก็ถูมาจักเทื่อ
อันนี้แม่มาจำศีลติแม่
บ่ค่ะหมู่นี่เพิ่นมาเป็นแม่วัดอยู่นี่ค่ะ
โอ้เป็นตา
จ้าเป็นแม่วัดค่ำแม่ค่ำอยู่นี่เพิ่นมาหมู่หนึ่งเพิ่นก็มาเฮ็ดครัวเฮ็ดอาหารอยู่นี่
อบอุ่นเนาะหลวงพ่ออยู่นี่เนาะ มาแต่บ้านเดียวกันว่าคือมาสี่ตำบล
จ้าจ้าบ้านเดียวกันค่ะ
ดอนท้องดอนสี
ดอนสีดอนท้อง
ดอนสีตำบลนาดบ้านแมดบ้านหยังนี่ล่ะ
ตำบลสะอาดเหมือนล่ะค่ะนี่ จ้า
ที่
อันนี้บ้านแม่
มันขึ้นตำบลหยังก็แม่เนี่ย
จ้าสมบูรณ์
ตำบลสะอาดสมบูรณ์
อยากมาเบิ่ง
หมอลำน้ำยังบ่ทันเชแป้งว่าซั่นดอก
ว่าสิมากลางเวที
ที่
หมอลำแม่
นี่ละกันยามมาท่านใส่แป้งกันหน้าแหลงสิล่ะแม่เนี่ย
ครับหลายเรื่องมาทางนี้
เออหน้าแหลงสิล่ะ
มีแต่รุ่นนี้ล่ะค่ะซุมื้อนี้เต้นหางเคียงบักเล่นเต
เป็น ส่วนตัว บักเล่นตี <laughs> โอ้วัดเฮาใหญ่ตัวเนาะพื้นที่จักไรแม่เนี่ย ฮะ พื้นที่จักไรวัดเฮาเนี่ย
25
25 ไร่ติ
มันหลายอยู่จ้ะ
โอ้ใหญ่อยู่เด้เนาะกว้างขวางอยู่
ทางนี้มันของไทบ้าน
โอ้เพิ่นคือสร้างได้คักได้เนี่ยแต่หลวงพ่อแม่
ทางนี้จ้ะทางนี้พื้นของ
เป็นหยังก็เป็นหนองสิมเก่าว่าติเพิ่นว่า
แม่นจ้ะเป็นหนองสมัยโบราณมีหนองนั่นล่ะหนองหมองเพิ่นเฮ็ดครัสิมไว้
นี่ติแม่นบ่ โอ้
แต่ถ้าเห็นก็เป็นงานนา
ตะกี้บ่มีผู้กล้าเข้ามาดอกจ้าย่านคันผู้หนึ่งสองคนนี่บ่กล้าเข้ามาดอกย่านผีหลอก
ที่ มันเป็นดอนติแม่มันเป็นดอนติ
บ่เป็นดอนแต่ว่ามันหนักย่าน
โอ้
แต่พวกหนูมาเลี้ยงงัวสิก็บ่กล้าพากันเข้ามาดอกในนี่
เป็นบ้านเก่าสิ
มาเรียนหนองเนี่ยว่าติ
คันบ่หลายคน จ้าคันบ่หลายคน
โอ้ผ้ากระซักมาพร้อม
แต่กี้เป็นหยังกับเพิ่นว่าเป็นบ้านเก่าว่าติถามต่อไป
จ้าบ้านเก่าบ้าน
บ้านเก่า
เออ
เก่า
แตกบ้านหนีว่าติ
แม่นเขาจะวางกัน
โอ
มีหนอ้งนั่นน่ะล่ะเพิ่นเลยเฮ็ดสิมใส่
มันเป็นหนองบ้านหรือหนองวัดแม่แต่กี้แต่เก่าโบราณเฮาเนี่ย
มันก็จะเป็นของวัด
ของวัดของหยังนี่ล่ะ
เออ ผีให้ว่าติแต่กี้
ตะกี้ว่ามันหายอยู่คือเบิ่งบ่กล้าเข้ามานั่นล่ะ
ขนาดยังเว้นว่าติ
มาเลี้ยงงัวพวกหนูมาเลี้ยงงัวสิก็บ่กล้าเข้ามาที่กันผู้เดียวก็ย้านคือกันแต่ว่ามันน่ะบ่หกคือจังซี่นี่เนาะยายแต่สมัยกี้บ่หกคือซุมื้อนี้
เอ อ
มันแปลนอยู่แต่ว่าบ่กล้าเข้ามา
บ่กล้ามาหนองนี่ครับ
จ้า
มื้ออื่นสิไปรับบ้านไหนมื้ออื่น
ห่วยลืมแล้วบัดทีนี้
คันเข้ามาแล้วมันเป็นเปียวๆบ่ตั้งแต่
เออมันเป็นเย็นๆแล้วบัดนี้
เป็นวงเวงแต่ว่าคันเก็บเห็ดบ่ย้าน
บัดนี้นี่อันโอ้ย <laughs> เด็กปานใดก็เบิกปานใดก็มาได้บัดนี้
จ้าจ้าเฮ็ดคนใดก็มา
เฮ็ดหลายบ่นำหมู่นี่บัดทีนี้
นี่
โอ้ยออก
พระเจ้าเก็บ
ดงเห็ดเลยเหรอบัดนี้
หลายเออ
ขนาดฝนนี่ห
เฮ็ดละ
โอ
ลังกุฏิเพิ่นนี่เห็ด
โงก
้
จะเฮ็ดละโงกออก
สั้นแล้ว
หลังกุฏิเพิ่นนี่แหละเห็ด
มีพระจำพรรษาจักองค์แม่เดี๋ยวนี้
ที่สอง
นี่เดี๋ยวมันก็ออกแล้วเดี๋ยวเมษานี่ก็ออก
เอออันนี้เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่เท่าใดนี่คือองค์แรกแหกมานเลย
ผู้เดียวตอนนั้นพระเยโกเขาอยู่นี่มี
แม่
เอออยู่นี่มาตั้งแต่ตั้งวัดเลยติ
องค์เดียว
เออ
แม่น
เพิ่นมาก่อตั้งเลยแม่นบ่
คนก็บ่ทันได้โดนดีเนาะ
บ่กันตะกี้กับหลวงพ่อใหญ่เขาไปมาคือมา
เออ
ประดิษฐ์ประดอนเพิ่น
จ้า
หลวงปู่แถม
เอออยู่เนี่ยอยู่ทางใน
อันลูกศิษย์เพิ่นใหญ่ว่าคือจะเฮาอ
จ้า บัดนี้ลูกศิษย์เพิ่นบวชแล้วก็เลยออกมาอยู่
เออเออออกเฮียน
อกเฮียนมาเฮาออกเฮียน
แต่ว่าอีพ่อใหญ่เฮามาเฮ็ดไว้แล้ว
เออ
แม่นเฮ็ดเป็นเถียงนาหน่อยไว้
มาจองไว้เออมาจองไว้
จ้า
เฮ็ดเป็นเถียงนาหน่อยไว้ตะกี้
คนย่าน
เออ
ว่าลูกเคยเขาเจ้าหมู่ลูกเคยเขาเจ้าว่าผู้นั้นก็ตายนอน
เออย้อนดอนนี้บัดนี้ก็เลย
เออ
ตาย
ซาลือไปตัวบัดนี้
อันก็นอนอยู่เถียงนาก็บ่กล้าเข้ามานอนเนาะย่านเดี๋ยวก็เขาเจ้าก็ ซุ่มเขาเจ้าตายที่ก็มาฝังเนาะยาย
ที่แถวนี้ก็ได้บัดนี้
เออตะกี้บ่เอาไปในวัดแม่นบ่มาสุมในป่า
เออ ฟัง
ที่ยายมาเลี้ยงงัวยายว่า
มันเป็นปราสาทบ่แม่หรือ
บ่แม่นป่าช้าก็เป็นนาทงนาเขาเจ้านี่ล่ะ
สิเป็นวัดจังได วันสิมาเป็นวัด
มันเป็นทงนาเขาเจ้าเจ้าไผเจ้ามัน
จ้า
บัดนี้เขาเจ้าก็ขาย
อันนี้เพิ่นก็เลยออกบริจาคแต่บัดนี้
ขายให้ทางวัด
โอ้ขายให้ทางวัด
คันเพิ่นเฮ็ดขึ้นไหนข้าวเดียวแล้ว
เออ
กระจองขึ้นหลังไหน
คันว่าแต่เอ่ยปาก
เออแล้ว
เออเสียเดี๋ยวนี้เด้อว่าซั่นก็ผู้นั้นออกผู้นี้ออกจังซี่ติ
เลาะเบิ่งไปจ้ะ
อันนี้คือกันนี่
บ่ทันมาดอกเฮาก็มาฮอดแม่
เออเลาะไปเลยค่ะ พูนหลังหนึ่งเพิ่นสร้างไว้ทางหลังเพิ่นมาเฮ็ดคานไว้อยู่
พูดมาแล้วเขาไป นอนได้พุ่น
ติ
หลังไง
ในป่าเพิ่น มันเจริญ
โอ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้ไปไสก็
้
จ้า
มีแต่บ้านคน
เสื้อผ้ากระซักมาพร้อมมา
สวัสดิ์สว่าง
ก็จังซี่ล่ะแม่
บ่ล่ะแม่ก็จังคันบ่ซักจังซี่ก็บ่ได้ซักล่ะแม่
ไปไสก็ซักพร้อม
เออซักซุมื้อล่ะครับ
เออ
มันเหี่ยแตกเหี่ยแตนในแต่ละมื้อเต้นรอดล้มรอดตายพุ่นเนาะ
เออ
ซั่วสิอันนั่นก็ได้
ซักไว้
บ้านมันมีห้องน้ำอยู่ทางนั้นแหละเดี๋ยว
แม่น
ซักไว้แล้วเขามาตากหน้า
ก็ตากจังซี่ล่ะครับตากไปซักไปเฮ็ดไปซักไปไปเรื่อย
ไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเออ
บ่ทันเข้าบ้านจักเทื่อแต่วันที่23เมษกันยา
เอ้ย
เท่าปานนี้แหล้ว
ไป
อุ้ย ประตูคุณจ้า ไปชาตินี้ล่ะแม่
อันนี้เพิ่นกะจองของเพิ่นต่างหาก
นี่ก็มีเจ้าภาพนี่เด้เนี่ย
มีเจ้าภาพไหม
คุณครูมาลัยนี่ดิ
จ้า ทางคุณก็มีเจ้าภาพ
เออ อันนี้ก็เจ้าภาพเดียวตินี่
จ้า เจ้าภาพบ่พอกับไทบ้านออกซอยนะ
เออ
นางเอกพระเอกมาไป
บ่ทันมาดอก มื้อแลงพุ้นล่ะแม่ มื้อแลงพุ้นล่ะเขาจังสิมา
นักลำเพิ่นบ่ทันมาดิยาย
เออ
มาเขา กับมาพวกหางเคียง
รถส่วนตัวเขาของไผของมัน ก็เลยเป็นวัดเป็นวาไปตัวบัดนี้
ตัวละ 40,000
ตัวละ 20,000 เป็น 40,000
อันไหน
มาแต่ไสอันยาย
ท้าวเวสสุวรรณ
จ้ะ เนี่ย
เออ
มาส่งกัน คือปั้น
เขาเจ้ามาส่ง
อันนี้ปั้นมาแต่ร้านหมดแล้วครับเนี่ย แล้วก็มาส่ง แล้วก็จังมาปลุกเสกอีกเทื่อนึง เออ เป็นท่อน ก็มาตั้งเอา เออ เอา งามๆ พี่น้อง งามๆ <laughs> แดด แดด พี่น้อง แดด พี่น้องเพิ่นมายามครัว นั่น ผู้สาวคือนอนจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ เฮ้อ แม่มันนี่สลบสไลบ่มึงบัดนี้ บ่ตายจังยังวะ ความคืบหน้าพี่น้องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย พร้อมแล้วคลิปนี้ โอ้ แต่ว่าอากาศเอาแฮงพี่น้อง ฮอยฝนตกเก่าบ่ ฮอยน้ำ ฮอยหยังไหลลงมาพี่น้อง เป็นบวกที่ทางนี้ครับ แต่มื้อนี้บ่มีฟ้ามีฝนดอก เหตุการณ์ปกติ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง